สมแบบบ่ใส่ขี้เลยได้ผลเห็ดได้ คนตุ๋ยนะปีนกกผักหวานกะ
น่าจะได้งานนี่ดิ
อืมหยอดผักหวานป่านะ ต้นบักใหญ่บักใหญ่เลยแถวป่านะ
ทักทายสบายดีตอนเช้าๆนะ นี่ตื่นมาตอนเช้ากะ พากันต้มน้ำกินกาแฟก่อน แล้วสิแยกย้ายออกไปหาลัดเสา เสียงไก่ปลาคันละแคมบอลนี่
จันหนึ่งอีหองขนาดน้อยยามนี้เนาะ
มุดไปจอบไก่บ่เอามาไปไล่เอาไก่นะ <laughs>
โอ้เขายิงถือเจอ ตกเลยแล้ววานนี่
เฮ้ยแต่ยิงไก่หย่อนบ่ได้เอามามานำนะ
มาไล่แล้วมาบินมันไล่แต่พุ่นมันบินอยู่ประมาณนั้นละวานนี่
ต้มน้ำกาแฟ เดือดแล้วบ่ ก็ปวดเบิดหัวเข่านี่ โอ้ เอา
ก็ไปเจ็บตีน โอ้ย
ปวดขาอย่างลายมัน <coughs> หมูลงเลยเนาะมารอบก่อนพันลงได้แค่ไหน
ค่อยหมูหลายเนาะ มันแมบตามมันนะป้าต้อง อันใช่ มือละนะก็เขาหากมาแต่เบิ่งเนาะ
ใส่หม้อ
ออกหาหลัดเสาก่อนนะบัดนี้ ไก่ปลาคันอยู่นี่ บุไกลบันไดจากบอลนี่ คันอยู่หันนะไก่ปลา ไก่สองตัวนั่นแหละ เสียดายนะต่อไก่กับมาบางใดนี่ แต่ไก่ความานำไก่ควาเห็นก่อนแลนแล้วก็ไปเบิดเลย มีไก่ควาพร้อมตัวหนึ่งอยู่นี่ไปนำหมู่ไก่ปลา อากาศครึ้มมาแล้วคือฝนจะตกเนี่ยมัน นะเป็นครึ้มๆแล้วก็ล่มพร้อมมันนี่ ฝนจะตกบ่จักนี่ ลมอุกๆมาละ ผักหวาน ดอกมัน โอ้ใบอ่อนก็ลายกงนี่ แต่มันขึ้นเอายาก บางใดนี่เขาดง บ่ได้ยิงยังนะ ออกด้านก่อนบัดนี้ เพื่อไก่ปลาคันแถวด้านนี่ มีไก่ตัวหนึ่งอยู่ในนี่ อยู่ไก่ด้านนี่แหละ ต่อไก่กับบุเขาซะไหม ไปต่อกัน หาเลาะเบิ่งแถวด้านนี่ เมื่อนี้อากาศมันเย็นๆนะไก่บ่บักบ่คันปานใดว่าอะไรกะ เงียบเลย มาด้านนี่เลย อากาศแบบครึมๆมื้อนี้นะ จงใส่หมูแล้วมาดูดหากตะบองเพชรนี่ ดูดแต่ดนเลยดอกนี่หอยเก่าละ นี่แหละคันอากาศร้อนๆนี่ขึ้นมาด้าน จะได้ยินเสียงไก่คัน ลายได้แถวด้านนี่ อันนี้ขึ้นมาเงียบเลย อากาศก็ครึมๆเย็นหน่อยหนึ่ง โอ้แถวนี้เป็นอย่างคือห้อยรถนี่ อืมอยู่นี่มีกระดูกงัวนี่ สงสัยงัวตายแล้วมีหยังมากินคาบมากินเห็นอันเดียว เสียงดงตัวนี้ได้ยินเสียงกระหอกนะ เสียงกระหอกห้องหาคู กระหอกมากินมาไงนี่นะ เสียงไก่ป่าผมอยู่หลุมนะ กระหอกที่เสิงนะผม สองตัว สองตัวไล่กันอยู่ โอ้มีแต่กระหอกทั้งหมดเลยตัวนั้น โอ้ยไปหมดเลย ได้อยู่นี่รถสองโตกระหอกนะ หมดยับเข้ามาไกลๆยังยิ่งนะ ตัวหนึ่งกลับไปพี่ ไล่กันกระหอกสองโต กระหอกนี่สงสัยมากินมักให้นี้นี่มันกำลังสุกมักให้นี่ แต่กระหอกเขากินแหละ มีกระหอกสองโตไล่กัน แต่มันเห็นก่อนนะไปหมดเลย สวายเลยนะ บ่ได้ยังเลย พอกระหอกสองโตบ่ได้บ่ได้ยิงมันซ้ำ มันเห็นก่อนแล้วก็ไปหมด บ่มีเสียงไก่คันเลยมื้อนี้แถวด่าน เดี๋ยวมาฮอดบอนอยู่ ในผ่านปลาซิวกลับมาเลย จักได้ยังไงดอก จักไปใส่ละ นอนแล้วบ่ นี่แนวปันไดกะ ผักตะเปียก จักไปใส่เลยนะ นายพรานปลาซิวเด็กเด็กไข่ไก่ ไข่ไก่ปลา ไปเอาอยู่ใส่เด้ ส่วนเฮาบ่ได้หยังบ่นี่ พอก็หอกอยู่สองโตแต่ว่าจะเข้าไปใกล้ๆก่อน ยังยิ่งว่ะ พอเข้าไปแล้วมันเห็นไปเมื่อพร้อม จะไปทางใดนะ โอ้มาละ
ได้ได้ได้จ้ะ
บ่ได้หยัง เมื่อยไป พอก็หอกสองโตบ่ได้ อามาแต่ใส่ไข่ไก่ปลานี่ บ่
ได้ลีนะ ไม่เสียวก็
มา อามาแต่ใส่ไข่ไก่ปลานี่
อยู่ให้ละกูไม่จะไปเลย
ว่าหลายๆ อืม แสบไปเลย
ได้เลยจ้าหน่อยเลย
บ่ได้หยังวะ
โอ้
มีปลาให้กินแหละเอาไป
คือสิตุ่มเจ้
ยิงนก
พักไข่มาครบมัน
แสบไปเลย คือคือบ่เอา
มันเห็นมันมันเห็นก่อน มาไหลบูบูบูไป
อ่ะเดี๋ยวกินนั่นปิ้งปลานี่แหละมานี่ สำนี้ก็แซ่บเลยนะ
หายากเลย
ปิ้งปลากับปิ้งเอียน แต่ปลาซิวเป็นเห็ดสมไว้แต่คืน สมแบบบ่ใส่ขี้เลยได้ผลเห็ดได้
สูตรเจ้าได้ไหน
สูตรใหม่
สูตรเจ้าบอกอยู่เห็ดหนังกระจา
เห็ดสมบ่ใส่ขี้
ปีเขาสองปีคนละปี เอาปีไปซิวบ่เจ้าบ่
ปลาซิวแห้งแสบแหละ จะได้อยู่บ่ยิงกับหอกคันยิงกัน โอกาสได้อยู่สำนะฮะ
อืม โอ้ยมีปลาดุกนำได้มีปลาดุกอ่ะ
แต่นี่ปานปลายใหม่อันนี้แล้วกับหอกนะอยู่นะ มันไกลอยู่อ่ะ อยากยับเขาอีกจังน้อย
กาถือบิยิงบิเยอะ มาไม่ได้กินเบอร์แล้ว
สองโตไหลกัน
ยิงก็ได้กินแหละ ปีปลาดุกนำ
เออขอเอาปีกนะเด้อมีปลาดุกนะ
นอนะ ปีปลาซิวเฮ้ยจะเอา โอ้ยซับนี่กินมีหมดละสองปีละเอ็ดเนี่ย พอ
มาจุไฟให้มันเป็นถ่านไว้ ก็คัดกระโตค่อยนอนก่อน พักผ่อนก่อนหน่อยหนึ่ง คัดแข้งคัดขานี่จักเป็นอะไร
อิ่มแล้วเลยว่านอน
ยัง
ตะเก้า
ทันได้กินข้าวคือสิอิ่ม
ตะเก้าจะอิ่มแล้วนอนนะ
โยมมันเมื่อยเด้
โอ้ไปใดเพิ่นก็อยู่ เทหยุดสวาย
โยอยากอยากได้ก็ไป <laughs> จนมันได้ก็หมด หาบ่ได้เลยจังมา ปิ้งปลาก่อน
เจ้าปีกนี้เด้อไปปีกนี้
ค่อยเอาปิ้งตัวใหญ่ ย่านบ่เมื่อคืนนี้นะ
ย่านไปเลย
โก้ย
โก้
นอนก็บ่ได้ส่วนค่อยย้ายโลด
โอ้
<laughs>
ย
ไปผ่านปลาซิวญาติมานอนนี่ บ่ฮู้เขาเฮ็ดหยังอยู่หั่นนะ
มีกระทงไง
อืมสิพาไปเบิ่งก่อน
กระทงเนาะ
<laughs> อืม นายพรานปลาซิวเห็นแล้วก็ย้านโลด อยู่นี่จะเข้าเฮ็ดมาเฮ็ดหยังนะ นายพรานปลาซิวส่วนใหญ่ มีเงินอีกใบสาวพัน ปลาร้ายได้หวังนี่ ผักกะเม็กแคมบอลนี่ เอาไปกินกับปิ่งปลาก่อน กับแจ่ว ต้มผักตะเปียก่อนกินกับ ปิ่งปลา จำแจว
ที่จะรับไก่
ไก่มาแต่ดิ มันบ่คันไก่มื้อนี้นะ
โอ้ย จะหูโดแล้วนะหันจะแซวอยู่เดี๋ยวนี้กะ
บ่ ไปเลาะด้านนะปกตินะคันลายปะนะ อันนี้บ่มีเลย ตัวนี้แซ่บนะต้มผักตะเปียกนี่ ใส่เกลือจังไหมเนาะ
เชื่อหลายแล้วมันเข็มรถ
ยังหนูบ่ มันบ่อยู่แล้ว เอาบ่ได้ยังก็ยังพอได้ปลานี่แหละมากิน เอากันไปงมเมื่อคืนนี่ มันออกแล้วหนูนะ
อืม น่าจะคืน เอานอนอยู่นี่
สุกแล้ว ต้มผักตะเปียด
ตรงมาไหม มือ นี่เลย ว่าเป็นคือไม่คักเลยนะ เพื่อที่เขาใช่
อืม อืม ผักตะเปียกแซ่บอะไรมันนี่
นี่ ไปหาพุทธเป้
พอไก่ก็บ่เอาเด้อผู้สิยิงมันได้
บ่เอาไก่กับไปเยอะผักเป้แซ่บกว่า กินของธรรมชาตินี่แหละมันแซ่บมีวิตามินหลาย ต้มผักตะเปะ กินสัตว์ป่าไม่ได้
ผักตะเปียก
ประวานดองเราไปกินสัตว์ป่า
อย่าตำลังหมู
<laughs>
กับหมูกินน้อย
เด้อพี่กินข้าวเช้าเดียว
นั่นแซ่บ
แม่นสิบเอ็ดโมงกันเลยนี่มีแม่ข้าวเช้าแล้วนี่ เจ้าตำแต่เมื่อคืนนี่
อืม
นึ่งเห็ดส้มเจ้าคักเนาะ อีกก็นึ่งเห็ดส้ม
ผักเปียมา
แซ่บอ่ะ อืม นึ่งเห็ดส้มคือผักกุ้มนี่เปิดเนาะ
กูเจ้ากูจะหมักมัน
ปีปรากฏเจอก็มือเม่เหรอ เฮ้อพวกสาว ปีปรากฏปีปลาดุกอย่างดี
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วนะบัดนี้ สิพากันเก็บเครื่องเก็บของเมื่อแล้ว ทางนายพรานประซิวก็เก็บเครื่องแล้วล่ะ คือสิอยากเมื่อแห้ง คือหอดผู้สาวหน่อยบ่ <laughs> เฒ่าเลยยังคือหอดผู้สาวหน่อยอยู่อีตานี่
เท่าเลย
<laughs> เอาขากลับมาหอดกกผักหวานนี่ เก็บเอาผักหวานป่าก่อนขาเมื่อ เมื่อแกง คนตุ๋ยนะปีนกกผักหวานกะ
<laughs> เอามาโพสต์มันดีกะ
เอาแหละดอกมันนะทิมลงหันเออ
เก็บเด้อ
ดอกมันแหละหวานนะ ใบอ่อนมันก็แสบ
ขึ้นมีได้ได้
บักกกลงยากเพียง พอดีกินแบบนี้นะ พอดีงามพอดีแซ่บ
โอ้ยหมดเลย
บ่บ่อ่อนเกินไปบ่แก่เกินไป อืม หั่นออกมา
นี่ ดีเลย พอดีเลยพอดีเลย
พอดีเลยพอดีอ่อนๆ งั้นพอละ
ไม่ได้งานนี่ดิ
มีบ่ทงยางใส่นี่
อยู่นี่เลย เชิญน้ำพักอะไรนั่นดิ
ผักตะเปียกแล้วบ่
เออน่าถงกัน
เดี๋ยว
ถงค่อยพี่ โย่ค่อยเอาเพิ่น
กบนะ
อืม
มันจะสวบเจ้าแหละนะ
อืม
กบมันจะขึ้นมาสวบเจ้าแล้วมันจะกินเจ้าแหละนะ โอ้งามพอดีงามเลยสำนี้นะ นี่หยอดผักหวานป่านะ ต้นบักใหญ่บักใหญ่เลยแถวป่านะบ่อึด
พอดีคอยเห็นเมฆไฟอันนั้นอยู่ ปะปลาแห้งอยู่ มึงมานะ
แกงใส่ไก่ก็แซ่บได้ผักหวานนี่
อ๋อนี่พระโถ เอาปะ
อันเจ้าน่ะบ่ฮู้จักผักหวานเจ้านะ
อ่ะกุ้ย
กูถามข่อยอีกแม่นบ่อันนี้แม่นบ่อันนี้
โอ
กัน้ฮู้จักบ่ถามดอก
ย ค่อยเคยเอาอยู่กุกนี่ไปแล้วค่อยเอา
โอ้ย
อ่า
มาไปเถอะ บ่เคยเห็นเจ้ากินผักหวานจักเทื่อ ย้อนบ่ฮู้จักหั้นแหละก็เบิ่งนะ
โอ้ย ค่อยจักกว่าเจ้าอี
บ่ฮู้จักผักหวานนะพาดปลาซิวเพิ่น
ค่อยจะถามเจ้าเจ้ย
อ่าแม่นบ่อันนี้
ค่อยจะถาม ค่อยจะถามเจ้าเจ้ารู้จักบ่
คันคนฮู้จักนะเขาบ่ถามดอกเขาเอาโลดแหละ
ค่อยจะถามเจ้าเจ้ารู้จักบ่ไหน
อันนี้แม่นบ่ผักหวานว่ะ
เจ้ารู้จักค่อยก็ชูน้าบัด ก็เคยเอาอยู่ตัวหน้านี่ก็โคกหนึ่ง ก็เคยเอาตอนนี้นะ
เก็บผักหวานแล้วบัดนี้ ได้หลายเติบพอแล้วสำนี้ เอาหลายก็อย่ากินบ่หมด อู้ย่างอีก หลายเลยกรงนี้นะ
ง่ายง่ายนะ
งาต้นหลายนะงาเดลงไปหั่นนะ
พดมันก็ลายอยู่นะ
อืม พดมันแกงแสบดอกมันเป็นดอกมันนะ นี่งานี่ ยังหลายอยู่เอาห่านเอางาเดียวงาหน่อยนี่
โอ้ ทาง ตัวนั้นประวัติมาหลังมันจบเลยนะ ตารอนกินผักหวานวีโอ้ทาง
อัน อีตาปลาซิวฮู้จักแล้วบัดนี้ผักหวานแต่เก่าเพิ่นบ่ฮู้จักบ่ได้เพิ่นบ่ได้กินจักเทื่อแกงผักหวานนะ
อ่ะต่ำอีก
บ่ในคลิปเจ้าบ่เคยเห็นแกงผักหวานเลย ก็ก็สิฮู้จักว่าเจ้าบ่ฮู้จักนี่เจ้าถามข่อยบางใดดิ <laughs> อันนี้บอกกผักหวานนะว่าซะ <laughs> อะเก้ย
โอ้ย ค่อย ก็ถามซื่อๆนี่นะ ที่จริงก็จักถึงแล้ว
บ่ฮู้จักผักหวาน